สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
อร่อยไหมลูก
จ้ะ
เออนี่ กินเสร็จพี่ว่าจะไปบ้านพ่อเอื้อยนะ พี่อยากหาวิธีแก้เผ็ดคณิตถีสักหน่อย
จริงสิ นางคณิถี
ให้ลบไปช่วยไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรลบ ลบพักเถอะนะ คนเก่งของพ่อ เก่งมากเลย ไหนตัวโตไหมโอ้ยตัวหนักขึ้นเยอะเลยเนี่ยไหนโชว์พลังให้แม่ดูสิ
ปัง
เอ้ยพลังเยอะมากเลยกินเยอะๆจะได้มีพลังแบบนี้ น่ารักมากเก่งมาก
เสด็จเข้าไปด้วยกันไหมเพคะ
ไม่ เราไม่อยากร่วมโต๊ะด้วยสักหน่อย แค่มาดูความเรียบร้อย ไปดีกว่า
จีกลิ่น
เออนี่กลิ่น หมื่นสนธยาเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นมากแล้วเพคะ ตอนนี้กำลังพักรักษาแผลอยู่เพคะ
เราฝากดูแลเขาด้วยนะ
เพคะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไม อยู่ๆเราก็รู้สึกสดชื่น แรง นี่ ข้ามีแรง อืม เฮ้ย
ฉันเอาข้าวมาให้
ดี ข้ากำลังหิวข้าวพอดี
กิน
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ
พี่มาดิค่ะพี่เป็นบ้าเลยนี่เนี่ย นี่บุญขอนบุญขอนอยู่ไหน
บอกให้ปล่อยกู
เฮียแล้วปล่อยฉัน แล้วบุญขอน ใครวะไม่ไหนวะ พี่ตายของที่ไหนก็ได้มาสิงมันที่สิวะ
อ้าย
ทำไม ทำไมพี่กลับมามีแรงเยอะขนาดนี้
นั่นสิ ตอนนี้ข้ากลับมามีแรงเหมือนเป็นหนุ่มๆอีกครั้งเลยล่ะเฮ้อ
มนต์ดำ มนต์ดำ มนต์ดำ
นั่นไง เอ็งมันทำมนต์ดำใส่ข้าจริงด้วย
เออ ฉันทำ แล้วทำไม ถ้ารู้แล้ว พี่ทำไม ถึงวันนี้มนต์ดำมันจะหมดไป แต่ฉันก็ไม่โง่ ปล่อยให้พี่ไปเพ่นพ่านข้างนอกหรอก คนอย่างพี่ มันต้องตายอยู่ในนี้แหละ
เอออย่าให้กูออกไปได้นะเว้ย
เออ
เฮ้ย
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ฉันมารับเข้าวังจ้า
แม่หมอ แม่หมอมารับฉันแล้วจริงๆด้วย พี่พาติกะ พี่โชคดีนะ หลังจากนี้ พี่ก็หาทางเอาตัวรอดเองก็แล้วกัน ฉันไปละ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ย นางผีขโมย เฮ้ย
นี่ มาหาฉันเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้ว นี่อะไรในมืออ่ะ
เครื่องทรงในวังเจ้าค่ะ
เอามานี่เอามานี่ คล้ายกับที่ฉันเคยฝันไว้เลย เดี๋ยวฉันมานะฉันไปแต่งตัวฉันมา จะได้เข้าวังเลย
หืมรังสีความโลภนี่มันพุ่งเข้าตามาเลย คงคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นแท่นหม่อมแม่แล้วสินะ
ฉันเนี่ยอยากจะเห็นหน้ามันจริงๆ ตอนที่ได้รู้ความจริงว่ามันเนี่ยกำลังเดินไปเพื่อเข้าคุก มันจะเป็นยังไง
เนอะ
รีบขึ้นไปหาพ่อพาติกาเถอะ ป่านนี้คงรอแย่แล้ว
ใครคะ
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อ
หนังอาย มาทำไม ข้าไม่อยากเห็นหน้าเองออกไป
พ่อจ๋า นี่เอ้ยเองจ้ะ
เอ็งพูดอะไร เอ็งพูดเรื่องอะไร เอ้ยมันตายไปแล้ว เอ้ย เอ้ยมัน แข็งใจไว้นะลูกเอ้ย
ไป
เอ้ยเอ้ย
ไปอย่าฝืนเอ็งไม่ต้องฝืนแล้ว
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ เอ้ยมันตายไปแล้ว สะใจพวกเอ็งหรือยังอะฮะ พวกเอ็งมันไม่ใช่คน มึงไม่ใช่ลูกกู เฮ้ย
พ่อจ๋า พ่อ พ่อจ๋า เอ้ยเองจ้า เอ้ยเอง เอ้ยกลับมาหาพ่อแล้วนะจ๊ะ
เออเอ้ย เอ้ยเหรอ มันมันเป็นไปได้ยังไงอะ
นี่เอื้อยจริงๆจ้ะ
ใช่จ้ะใช่ พวกเราสองคนเป็นพยานได้
เอ้ย เอ้ยจริงเหรอลูก เอ้ย พ่อดีใจเหลือเกินนะเอ้ย แล้วเป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แล้วแล้วนี่ทำไมถึงได้
เอ้ยไม่เจ็บแล้วจ้ะพ่อ ไม่เจ็บแล้ว เอ้ยได้ท่านฤาษีในป่าช่วยชุบชีวิตเอ้ยขึ้นมาใหม่ พ่อจ๋า เข้าไปอยู่ในวังกับเอ้ยนะจ๊ะ ครั้งนี้เอ้ยมารับพ่อจริงๆแล้วนะ
โอ้ เอ้ย พ่อดีใจจริงๆนะเอ้ย ไป ไปสิ พาพ่อไปที นี่แม่เขายังอยู่ดีใช่ไหม พ่ออยากเจอแม่เขาใจจะขาดอยู่แล้วอ่ะนี่ แม่เขาคงดีใจแน่เลย ที่รู้ว่ามนต์ดำพ่อมันสลายไปแล้ว เอ้ยพาพ่อไปทีนะลูก
คือ แม่ แม่เขา
โอ๊ยตายแล้ว สวยจังเลย โอ๊ย ตรงนั้นถ้าเกิดสร้างเพิ่มอีกนิด ก็น่าจะดีเนาะ ตรงนู้นด้วย น่าจะสวยน่าดูเลย ต้องมีดอกไม้นิดนึง อุ๊ย เดินมาเจอตอซะได้
พวกชาวบ้านทำไมถึงได้
พูดให้มันดีๆนะ ชาวบงชาวบ้านที่ไหนกัน ตอนนี้แกกับฉัน ก็ยศเท่ากัน ดูปากฉันนะ แกก็หม่อมแม่ ส่วนฉัน ก็หม่อมแม่ ชาวบงชาวบ้านนั่นแหละ
ตบคว่ำ อ๋อ เรารู้แล้ว พื้นฐานรากเหง้านิสัยของอ้ายได้มาจากใคร สำเนียงสอบภาษากิริยาสอสกุล นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้ปล่อยนางเข้ามาได้ถึงขนาดนี้
เออ
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เอาสิจ้าตามสบายเลยจ้าเชิญเดินชมพระราชวังจนทั่วให้พอใจเลย ก่อนที่จะไม่มีโอกาส
แกก็เหมือนกันนะ เชิญเย่อหยิ่งปากดีให้พอใจเลย ก่อนที่จะไม่มีโอกาสเหมือนกัน
พวกอวดดี
อุ๊ย
ทางนู้นเพคะ
แต่ ทางเข้าพระราชวังทางนี้ไม่ใช่หรอ
ทางนู้นเป็นตำหนักรับรองพิเศษเพคะ
ลูกอ้ายของแม่ ทำดีทำถึงที่สุดเลยลูก จัดตำหนักรับรองพิเศษให้กับแม่ แบบนี้ละลูกถูกต้อง เพราะว่าแม่ไม่ใช่ไก่กา รออะไรนำเราไปสิ
พี่ทหาร
เชิญเสด็จทางนี้พระเจ้าค่ะ
นี่ ใช่ทางนี้แน่เหรอ ตำหนักบ้าตำหนักบอเลยอยู่ไกลพระราชวังขนาดนี้ฮะ
ไม่ได้บ้าหรอกพระเจ้าค่ะ ทางนี้แหละพระเจ้าค่ะ
ฉันว่าไม่ใช่ นี่ ตำหนักนั้นฉันยกให้แกเลย ฉันจะไปอยู่ตำหนักอื่น ฉันไปทางไหน
ไปไหน ไป ตายไม่ใครช่วยหรอก มานี่
ช่วยไปฉัน ไป
แม่เหรอ แม่ แม่ แม่ช่วยไอด้วย แม่ แม่ช่วยด้วย ช่วยไอด้วย
ใช่ นี่เรามาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะลูก นี่ลูกไม่ได้ยึดเมืองสำเร็จแล้วหรอ มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงอะลูก รอแม่มามันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไง
ทั้งแม่หมอมันตายแล้ว เราแพ้แล้ว เราแพ้แล้วนางเอ้ยมันชนะเรา
ไม่จริง แม่หมอเนี่ยนะตายแล้ว เป็นไปไม่ได้ นางเอ้ยต่างหากที่มันตายไปแล้ว เราจะแพ้มันได้ยังไงล่ะลูก ไม่มีทาง
นางเอ้ยมันยังไม่ตาย มันมีลูกของมันมาด้วยนะแม่ มีคนช่วยมัน มีคนช่วยมันนะ
แล้ว แล้ว แล้วพระโอรสสำรองของลูกแล้วลูก ให้เขามาช่วยเราให้เขามาช่วยเราสิลูก บอกเขามาช่วยเรา
มันหนีไปแล้วแม่ มันแพ้เจ้าพี่ ไม่มีใครช่วยเราแล้ว ไม่มี เราต้องตาย เราต้องตายตายหมดเลยตาย
ไม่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 ไอ้ไอ้ ฟังแม่นะลูก แม่ไม่ยอมลูก แม่ไม่ยอมให้ลูกของแม่ต้องตาย ลูกอายของแม่ต้องได้เป็นใหญ่เป็นโต ลูกอายของแม่ต้องชนะนางเอื้อยทุกอย่าง แม่ไม่มีวันยอม ถึงต่อให้แม่ต้องตาย แม่สาบานว่าแม่จะตามอาฆาตพวกมัน แต่ให้แม่ได้ตายก่อนลูกนะ แม่จะได้ปกป้องลูกของแม่ได้ นะลูกนะ
สัญญานะ สัญญา
แม่สัญญาลูก แม่สัญญา
โอ้ยนี่พวกเองจะไปแก้แค้นไงก็ไปกันเถอะข้าไม่ไปด้วยหรอกเออแต่อย่าลืมบอกคนนอกมาช่วยข้าด้วยนะตอนนี้แช่มเมียข้าจะตายอยู่แล้วจะพามันไปหาหมอเนี่ย
ใครจะตายก็ให้มันตายไปสิ ตอนนี้หนีไม่รอดเองเราจะมาโอดควรอะไร รำคาญ หัวปาก
ไอ้ลูก ไม่ต้องร้องนะลูกไม่ต้องร้อง แม่จะปกป้องลูกเอง สัญญาลูกแม่สัญญา
เอาสิจ้าตามสบายเลยจ้าเชิญเดินชมพระราชวังจนทั่วให้พอใจเลย ก่อนที่จะไม่มีโอกาส
พวกมันรวมหัวกันหลอกฉัน พวกมันหยามฉัน ถ้าฉันออกไปได้ ฉันจะฆ่ามันให้หมดเลย
ฆ่ามันนะ ฆ่ามัน ฆ่ามันนะแม่
ไอ้ลูก
แม่ต้องฆ่ามันนะฆ่ามัน ฆ่ามันนะ